เาป็นตัวอย่างนเเพอบาปบล้ เป็นจุดปัก <im> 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 ความเป็นมาของการสร้างศาลาการเรียนนี้เริ่มต้นเดิมทีอาตมาทำงานอยู่ที่มหาจุฬาของอรยสงศิสกเกตแล้วก็มีความคิดว่าน่าจะมีที่ปฏิบัติธรรมรวมของพระนิสิตก็เลยสร้างใหญ่หน่อยเมื่อปีประมาณปี2545-46ประมาณนี้แล้วก็พอ แาลแนว่าจะสร้างสลาหลังใหญ่เพื่อที่จะให้มีจำนวนนิสิต300-400-500ก,ก็ประมาณนั้นแล้วก็มาสวดมนต์รวมกันตอนเย็นตอนเช้าทำวัดเย็นตอนเช้าทำวัดเช้าพร้อมกันตอนเย็นทำวัดเย็นพร้อมกันหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติตามป่าจึงทำหลังใหญ่หน่อยก็กะว่าจะให้บรรจุพระได้300-500รูป เวลาสวดมนต์ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็งบประมาณในการสร้างนี่ตามาเดาว,ว่าคงแตะ10ล้านน่าจะแตะ10ล้านเพราะว่าสร้างมาเรื่อยๆปีนี้น่าจะเป็นปีที่15น่าจะเป็นปีที่15แล้วมีปัจจัยก็โยมบริจาค5ดอน10ดอนก็รวบรวมไว้เก็บไว้ก็เอามามอบให้ทางวัด แล้วก็ที่ปัจจัยที่ได้มากที่ได้มากที่สุดสําหรับการสร้างสลานี้ก็คือชาวบ้านชาวบ้านแล้วก็ท่านเจ้าวาดองค์เดิมที่ท่านลา,าลาเสินไปท่านก็สร้างไว้เกือบสําเร็จแล้วต่มาก็อาจจะว่าจะพูดว่ามาชุบมือเปิดเกือบได้มั้งเพราะว่าเขาทําเกือบเสร็จแล้วก็มาเติมให้เสร็จเฉยๆแล้วกอ็ออกมาสวยงามยาดญาติโยมก็ได้ใช้ประโยชน์กันเต็มที่บางคนเขา มีความคิดว่าเขาสร้างมาสร้างมาเขาจะได้ทันเห็นไหมเนาะในชีวิตเขาเราก็มาเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำทำไมถึงไม่ทําให้เขาได้ทันได้ดูเลยมาเร่งทําให้เสร็จภายใน3 3เดือนเสร็จเรียบร้อย